สวัสดีครับ ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Windows 11 ภาษาอังกฤษนะครับ ไปติดตามชมกันครับ มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก Dell นะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ผมเสียบไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดออกก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ USB Windows 11 นะครับ ที่เราลงใส่ USB Flash Drive ไว้แล้วนะครับ เสียบไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ เสียบใส่รู USB ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นเลยนะครับ กด F12 ครับ ถ้า Dell กด Boot Menu F12 นะครับ แล้วเราเลือก USB Flash Drive นะครับ อันนี้ก็คือ SSD ของเครื่องที่ร้านนะครับ อันนี้จะเป็นUEFI รุ่นใหม่ๆ พยายามเลือกเป็นโหมดของ UEFI ครับ จะค่อนข้างไวและดีกว่าครับ เราเลือกตัวนี้ครับ แล้วกด Enter ครับเนี่ย USB Kingston นะครับผม นี่ครับปึ๊บ USB ครับผม เดี๋ยวผมขอจัดภาพแป๊บนึงครับ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บกด Enter ครับ รอก่อนนะครับผม เขาจะบูตเข้าหน้า Windows เองอัตโนมัตินะครับ พอดีอัดวิดีโอแบบสดๆหน้าร้านครับผม ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมขอขยับกล้องหน่อยครับ ขอโทษทีนะครับ อันนี้ครับ อันบนมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราจะลงภาษาอังกฤษครับ อันนี้เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ อันกลางเราเลือกเป็นภาษาไทยอย่างเดียวครับ แล้วก็นี่อันนี้ไม่ต้องเลือกครับ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับเปลี่ยนตอนหลังได้ครับ กดนี้ครับ install ครับ พอถึงหน้านี้ครับ ติ๊กช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆซ้ายมือนี่ครับ ตามเมาส์นี่เลยครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็กด next นี่ครับ แล้วเลือกบรรทัดล่างนี่ครับ custom นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราจะต้อง ลงโปรแกรมอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มีลูกค้าเข้ามาอีกคนนึงครับผมอ๋อวันๆลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะครับมาถึงตรงนี้ครับ กดเลือกอันล่างครับ อันนี้ครับมันจะไม่เห็นไดนะครับ กดโหลดนี่ครับ กดตัวนี้ครับ แล้วเข้าเลือก USB Flash Drive ของเรานะครับ ที่เราโยนโปรแกรมแล้วแตกไฟล์ใส่ไปแล้วนะครับ กดคลิกนี่ครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับตัวโปรแกรมนะครับผมจะขยับไปหน่อยครับ ขอโทษนะครับอาจติดขัดตัวนี้ครับ double click ครับ ไม่ต้อง double click ก็ได้ครับกดโอเคพอคลิกให้เป็นสีฟ้ากดโอเคเลยครับ พอนี้เลือกอันบนสุดเลยครับกด next นะครับดูว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ ว่าเวอร์ชันนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เห็นเรียบร้อยครับมันเห็นแล้วนะครับพอเห็นแล้วอันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ลบทิ้งให้หมดไม่ต้องเหลือครับ นี่ครับอัน delete ไปเลย delete ไปหมดครับเดี๋ยวสร้างใหม่ครับอันนี้คือแจ้งมาว่าลบให้หมด เราลบไปครับลบให้หมดเลยครับ new ครับ new กด new นี่ครับกด new ปุ๊บกด apply ครับโอเคครับ เดี๋ยวก็จะสร้างได้นะสร้างเสร็จแล้วปุ๊บกด next เลยครับติดตั้งเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำใหม่นะครับ มาต่อกันนะครับเมื่อกี้ก็มันก็99เกิน100มาแล้วนะครับ พอถึงหน้านี้กด restart ได้เลยครับ พอเนื้อเราดึง USB flash drive ออกเลยครับ รอไปเรื่อยครับผมรอไปแบบนี้เรื่อยๆ เครื่องจะบูตติดดับอยู่แบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจอะไรนะครับผม จะขึ้นหน้าจอโชว์แบบนี้ครับ ตอนนี้ขึ้นหน้าจอ Windows 11 แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกภาษาไทยครับเลือกตามที่เขาเด้งขึ้นมาได้เลยครับ กด Yes ตลอดเลยครับกดอันนี้ครับ พอถึงตรงนี้ครับ ผมแนะนำให้ถ้ามีสายแลนเสียบสายแลนนะครับ หรือ ถ้ามีฮอตสปอตมือถืออย่าเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องไปปิดเน็ตนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบนะครับ เสียบนะครับเสียบไว้ก่อนนะครับรอแป๊บนึงนะครับช่วงเวลานี้ ตอนนี้ มันเชื่อมต่อเน็ตแล้วเนี่ยครับกด next ไปเลยครับ พอกด next ครับเนี่ย กด สาย แลนออกครับ เราดึงสายแลนออก ตรงนี้พอตรงนี้ครับเราก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับแต่ผมจะใส่ชื่อ ร้านผมนะครับ กดแบบนี้ไปครับ กดนี้ครับ อ๋อกดแบบนี้ไปเลยตามคลิปเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว วิดีโออาจจะมีชัดบ้างเบลอบ้างนะครับพอดีผมทำงานด้วยถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับผมต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็จะมีคนเดินผ่านด้วยครับเพราะว่าผมอยู่ตลาดไทยคนก็จะมาซื้อผักมาเดินผ่านเดินอะไรเงี้ยครับ ตามปกติครับมีคนพูดคุยกัน อาจจะไร้สาระไปหน่อยครับ แต่ผมจะมา บอกเทคนิคเล็กน้อยๆในการลง Windows นะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกไม่นาน ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับการลง Windows 11 นะครับ เดี๋ยวการตั้งค่าต่างๆเดี๋ยวผมจะมาสอนทำคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ